สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมเติมคูปองนะคะ เป็นเติมปองต้นเดือนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยค่ะ โดยที่ skin ที่มาในกิจกรรมเติมคูปองวันนี้นะคะ ก็จะเป็น skin ตัวเตี่ยวเซียนนะคะ ขอแค่ ยี่สิบไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยของ skin ตัวเตี่ยวเซียนกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
เสียดายมากนะคะ skin สวยแต่เป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ อยากให้มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือ ROV อ่ะ คือชอบทำ skin สวยชุดสวยๆมานะ แต่ก็จะเป็น limited เขียวนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะ เปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆนะคะ ก็จะเป็นถือครัวซองสตรอเบอรี่สาวหวานแบบนี้นะคะ หรือว่าเดือนมิถุนาเป็นเดือนแห่งสาวหวานหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนกดกลับออกมานะคะ กดมาตรงหน้าเริ่มกิจกรรมนะคะ กดมาตรงรูปรถเข็นเลย เจอกับเติมปองต้นเดือนนะคะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ จนถึงวันที่สิบสี่นี้นะคะ กดที่เข้ามาเลยนะคะ เติมขั้นต่ำแค่เก้าคูปองนะคะ ล็อกอินให้ครบเจ็ดวันนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นลูกแก้วทองนะคะสิบลูกกับ skin เตี่ยวเซียนถาวรกันไปเลย ตอนนี้เราเติมมาแล้วนะคะเก้าคูปองอ่ะเรากดล็อกอินไปเลยนี่นะคะ ทุกคนต้องเข้ามาล็อกอินต่อเนื่องนะคะ ให้ครบเจ็ดวันนะคะ อาจจะไม่ล็อกอินต่อเนื่องก็ได้อาจจะเป็นล็อกอินวันเว้นวันก็ครบเจ็ดวันพอดีนะคะ <laughs> สำหรับ skin ก็อย่างน้อยก็จะได้ไวๆนะคะ แต่วันที่สองนะคะจะได้เป็น skin เตี่ยวเซียนแบบเช่าเจ็ดวันนะคะ นี่แล้วก็สาม สี่ ห้า หกจะได้เป็นลูกแก้วนะคะ วันละสองลูกนะ แล้ววันที่เจ็ดก็จะได้เป็น skin ถาวรแบบนี้เลยนะคะ สวยๆง่ายๆแบบนี้เลย กิจกรรมเติมปองต้นเดือนนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกเดือนนะคะ ถามว่าลูกแก้วทองเนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้นะคะ เรามาสุ่มเป็น skin ถาวรได้นะคะ ตอนนี้เราขาดแค่ skin อิลูเมียนะคะ เดี๋ยวเรารอครบ หกสิบ ลูกแล้วเราค่อยมาทำคลิปสุ่มนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ